ต้องเรียนถามกันอย่างนี้ค่ะ คือก่อนที่จะไปประเด็นตึกถล่มนะคุณผู้ชม ที่ก่อความเสียหายใหญ่หลวงมากทั้งต่อชีวิตทั้งทรัพย์สินงบประมาณภาพลักษณ์ทั้งภาพลักษณ์เอ่อเรียกภาพลักษณ์ของภาครัฐเนี่ยนะคะ ประเด็นการทำงานของหน่วยงานเกี่ยวกับการแจ้งเตือนภัยพิบัติค่ะ ดูเหมือนคนจะบอกกันเลยค่ะ เขาใช้คำว่าล้มเหลว เขาใช้คำนี้กันเลยนะคะ เพราะว่าอะไรคุณผู้ชมลองเปิดมือถือตัวเองค่ะ คุณได้รับการแจ้งเตือนหรือไม่ ถ้าได้รับการแจ้งเตือนช่วยบอกดิฉันหน่อยว่า บอกทาง Facebook ของเคลียร์ชัดๆกันนิดหนึ่ง ว่าคุณได้รับการแจ้งเตือนกี่โมง ส่วนตัวดิฉันเอง ดิฉันไม่ได้รับข้อมูลข้อความอะไรเลย ดิฉันได้แต่ข้อความความเป็นห่วงบรรยายจากบริษัทมือถือแห่งหนึ่งที่ดิฉันได้สัญญาณมา แค่นั้นเอง ซึ่งในเวลานั้นทุ่มกว่าๆที่ดิฉันได้ข้อความเป็นห่วงเป็นใยนั้น ดิฉันอยู่ในพื้นที่แล้ว ดิฉันตั้งครัวเสร็จแล้ว ดังนั้นดิฉันขอถามคุณผู้ชมหน่อยว่าคุณผู้ชมได้ ข้อความ เอส เอ็ม เอส กันกี่โมง และเขาจะส่งกี่โมง วันนี้ผ่านมา กี่ชั่วโมงแล้วดิฉันก็ยังไม่ได้ ดิฉันทวงอยู่นะ อยากได้เหมือนเขา ดังนั้นต้องถามนี้ค่ะว่าคุณสุภิญญาคะในฐานะอดีตกรรมการ มีมุมมองอย่างไรเกี่ยวกับประเด็นนี้ ตกลงเรื่องนี้เป็นความรับผิดชอบของหน่วยงานไหนคะ
ค่ะก็ <laughs> ในฐานะที่อาจจะเคยทำงานกสทช.ก็รู้สึกเสียใจแล้วก็ขออภัยทุกท่านนะคะเพราะว่าจริงๆเรื่องนี้เราเคยคุยกันตั้งแต่กสทช.ชุดที่แรกแล้วทุกท่านจำได้ตั้งแต่น้ำท่วมตอนนั้นที่ฉันเริ่มทำงานก็มีการสรุปบทเรียนกันแล้วก็จริงๆมีการออกประกาศมาบอกว่าเป็นหน้าที่ของสื่อจะต้องแจ้งเตือนภัยเลยเพราะทุกท่านจำได้ว่าตอนนั้นมันมีเหตุเตือนภัยสึนามิ
อืม อืม
แต่ว่าไม่มีใครกล้ารายงานแล้วก็บอกว่าต้องออกประกาศเป็นหน้าที่แล้วก็จริงๆมันก็อยู่ในเงื่อนไขใบอนุญาตอยู่แล้วเราก็คุยกันหลายเรื่องแต่ก็ไม่นึกว่าผ่านมาหลายๆปีมันก็ยังไม่เกิดอีกนะคะซึ่งถามว่าเป็นความรับผิดชอบของใครจริงๆก็น่าจะสามหน่วยงานหลักค่ะ
ค่ะ ค่ะ อืม
ก็คือ ทางกสทช.เองเป็นคนดูแลโครงข่ายแน่นอนที่ทุกคนใช้มือถือ
กสทช ค่ะ อืม
แล้วก็ หน่วยบรรเทาป้องกันสาธารณภัยอันนี้น่าจะเป็นพระเอกหลักเพราะเป็นคนที่จะต้องเคาะว่าถึงเวลาแล้วต้องเตือนนะคะ
ค่ะ ปภ
ใช่แล้วก็รัฐบาลหรือว่ากระทรวงดิจิทัลที่ทุกท่านว่ากันเนี่ยแหละค่ะสามหน่วยงานนี้จริงๆมีคือเรียกว่าพันธะผูกพันร่วมกันคุยแถลงกันมาหลายรอบแล้วว่าจะต้องมีระบบ
ค่ะ ดีอี ค่ะ
cell broadcast ต่างๆนานาแต่ว่าณวันนี้ก็เหมือนยังไม่เกิดขึ้นมันเลยต้องกลับไปใช้ระบบเก่าคือ เอส เอ็ม เอส ซึ่งอย่างที่บอกว่า
อืม
ก็ไม่นึกว่าจะมีข้อจำกัดขนาดนี้คือส่งได้ทีละ สองแสน สองแสน ซึ่งเราก็รู้อยู่แล้วว่าระบบนี้มันมีปัญหาถึงต้องมาทำ cell broadcast ที่สามารถส่งระดมไปได้เหมือนที่พูดถึงในญี่ปุ่นหรืออะไรแต่เราก็ไม่รู้ว่าทำไมจนป่านนี้มันยังไม่เกิด
ค่ะ
cell broadcast แล้วก็กลับไปใช้เทคโนโลยีพื้นฐานอย่าง
อืม
เอส เอ็ม เอส ก็ไม่เข้าใจว่าทำไมยังทะลวงข้อจำกัดไม่ได้ที่จะสามารถส่งพร้อมกันมันก็เหมือนกับว่าแล้วเวลาที่ผ่านมาเนี่ยคือมันทำอะไรอยู่อะไรเงี้ยอันนี้ก็ต้องน้อมรับแหละค่ะว่าต้องถูกวิพากษ์วิจารณ์กันทั้งสามหน่วยแหละนะคะ
ค่ะ ค่ะ สามหน่วยนี้ไม่แน่ไม่ดิฉันไม่รู้ว่าจะแถลงข่าวกันอีกกี่รอบนะคะ
ค่ะ
ถึงจะประสบความสำเร็จนะคะแต่ กสทช.เองนะคะคุณผู้ชมค่ะเป็นหน่วยงานที่
ค่ะ
ต้องบอกว่ามีหน้าที่แจ้งเตือนโดยตรง
ค่ะ
เพราะดูแลโครงข่ายของการสื่อสารทั้งหมดนะคะในฐานะที่เป็นองค์กรอิสระไม่ขึ้นตรงกับหน่วยงานราชการไหนเลยนะคะแต่ทำไมทำงานเหมือนหน่วยงานภาครัฐจังเลยอ่ะ
อืม จริง
ต้องมีการแบบว่าทำหนังสือขออนุมัติเป็นเป็นลำดับขั้นอีกอ่ะทำไมต้องต้องทำงานล่าช้าแทนที่จะต้องรวดเร็วเพื่อประชาชนคะ
ใช่ อันนี้ก็คือน่าน่าเสียใจมากเพราะว่าเกิดขึ้นแบบนี้จริงๆอาจจะไม่ต้องรอนายกสั่งหรือว่ากระทรวงสั่งมานะคะ กสทชเนี่ยมีสื่อที่อยู่ในมือทั้งวิทยุโทรเลขที่แบบพื้นฐานสุดนะคะ
อืม
วิทยุทั่วประเทศ
ค่ะ
ทีวีนะคะทุกช่องรวมทั้งช่องนี้ด้วย
อืม
แล้วก็โครงข่ายโทรคมจริงๆโดยหน้าที่ของเลขาธิการซึ่งเป็นหัวหน้าสำนักงานเนี่ยมีอำนาจโดยตรงที่จะตั้งวอร์รูมแล้วก็ยกหูคุยโทรสั่งการคุยอะไรได้เพราะมันเกิดเหตุขึ้นหลายครั้งแล้วอันนี้จริงๆทำได้โดยที่ไม่ต้องรอรัฐบาลสั่งก็ได้เพราะว่าเหตุแผ่นดินไหวคราวนี้เป็นเชิงประจักษ์อะ
ค่ะ ค่ะ
ใช่
อืม
ทุกคนประสบด้วยตัวเองมันไม่ต้องรอใครสั่งก็ได้เพราะฉะนั้นข้อความแรกที่จะส่งไปเนี่ยอาจจะเป็นข้อความพื้นฐานที่บอกว่าเกิดเหตุฉุกเฉินขอให้ทุกคนตั้งสติหรืออะไรเพื่อเหมือนกับ
ใช่เตือนก่อนอืม
ปูพื้นคนก่อน อันนี้ไม่เซนซิทีฟคือส่งไปได้เลยจริงๆใครก็ส่งได้แล้วก็เห็นตอนหลังไลน์ก็เริ่มส่ง
ค่ะ
Who's Call ก็เริ่มส่งคนนู้นคนนี้ก็เริ่มส่งแต่ว่าหน่วยงานที่เป็นรัฐส่งช้าสุดเพราะว่าหนึ่งถ้าให้สรุปก็คือขาดภาวะผู้นำ
ค่ะ อืม
ขาดการตัดสินใจทั้งที่จริงๆมีทุกอย่างพร้อมอยู่ในมืออันนี้กสทช.ก็ต้องโดนวิจารณ์ไปแหละว่าจะไปโทษคนอื่นไม่ได้เพราะว่าลำพังอำนาจที่ตัวเองมีอยู่เนี่ย
อืม ค่ะ
แค่ยกหูขอความร่วมมือเนี่ย ทุกคนก็ทำให้แล้ว
หรือตอนนั้นทุกคนวิ่งหนีกันอยู่คะ
ก็ไม่รู้เหมือนกัน <laughs> มันหมายเพราะว่าแล้วจริงๆผ่านมาหลายวันแล้วดิฉัน เดี๋ยวจะเสนอขอโอกาสเสนอในเวทีวันนี้กสทช.ควรจะมานั่งแถลงเลยก็แล้วก็บอกให้ฟังไปเลยว่าได้สั่งการอะไรไปบ้าง วิทยุสมัครเล่นซึ่งเป็นพื้นฐานเลยเนี่ยได้เข้าไปช่วยอะไรบ้างวอวอค่ะ
อืมอืม
หรือวิทยุกระจายเสียงทั่วประเทศ ช่วยแจ้งประชาชนให้หายตื่นตระหนกหรือยังกสทช.มีอะไรสั่งการไปไหมหรือทีวีทุกช่องได้รับขอความร่วมมือหรือได้รับข้อความอะไรจากกสทช.ไหมก็น่าจะยังนะทุกคนก็รายงานของตัวเองไปตามสภาพแล้วก็ค่ายมือถือหรืออะไรคือหรือแม้แต่ดาวเทียมไทยคมอะไรพวกนี้ที่เห็นข่าวเองว่าเอกชนไปประสานเพื่อจะช่วย
ค่ะ ค่ะ อืม ค่ะ ค่ะ
เมียนมาหรืออะไรคือเหมือนทุกคนต่างทำอะไรของตัวเองแต่ว่าหน่วยงานที่ควรจะต้องเป็นหลักตรงนี้จริงๆผ่านมาหลายวันขนาดนี้คนนั่งแถลงได้แล้วอาจจะทำอยู่
ใช่ อืม
แต่ว่าไม่เห็นมานั่งแถลงเลยว่าทำอะไรยังไงแล้วก็ผลงานเป็นยังไงอะไรเงี้ยคือ
กลัวรับคำ
ใช่
วิพากษ์วิจารณ์ไม่ได้หรือเปล่า
ก็อย่างนั้นแล้วก็วันนี้เมื่อเช้าก็ยังมีการพูดถึงการประชาพิจารณ์การประมูลคลื่น หกจี อีกดิฉันก็ไปมานะแล้วก็บอกว่าใจเย็นคือก่อนจะจัดสรรคลื่นใหม่ขอสรุปบทเรียนอันเดิมก่อนว่าเออมันควรจะเป็นอะไรยังไงไม่งั้นเนี่ย
ค่ะ
สี่ ห้าจี ยังเตือนประชาชนไม่ได้เลยแล้วถ้าไป หกจี จะยังไงอะไรเงี้ยค่ะ
ค่ะอย่าเพิ่งไปจีไหนเลยค่ะเอาตรงนี้ก่อนนะคะดรมานะคะ
ครับ
มุมนี้คือคิดว่าใครต้องรับผิดชอบบ้างคะ
หน่วยงานและผู้บริหารองค์กรพวกนี้นะครับ
อืม
ถือว่าล้มเหลว อันนี้คือสิ่งที่เกิดขึ้นในบ้านเราเป็นประจำครับ นี่คือการโกงความหวังของประชาชน
อืม
ไอ้งบที่ลงทุนไปอย่างเงี้ยหน่วยงานใช้งบเยอะๆ กินเงินเดือนมากๆ แต่งบที่ลงทุนไปแล้ว ทุกวันนี้ใช้ไม่ได้ ตั้งแต่ภัยพิบัติสึนามิอย่างเงี้ยนะครับ
โอ้โห
วันนั้นเราก็ลงทุนวันนี้ถามถามจริงๆอะถ้ามีขึ้นมาเนี่ยใช้ได้ไหมมีการทดสอบมีการทดลองระบบพวกนี้อยู่หรือเปล่านะครับ
อืม
ในบ้านเราเนี่ยพอถึงเวลาขอให้ได้ใช้งบเอาไว้ก่อนเถอะ
อืม
ขอให้ได้หน้าได้ผลงานออกมา สุดท้ายใช้จริงหรือไม่จริง คนพวกนี้ลุกออกจากเก้าอี้ออกไปแล้ว ไม่มีใครรับผิดชอบนะครับ เวลามีเรื่องราวอย่างกรณีตึกถล่มอย่างเงี้ยนะครับ
ค่ะ
เราจะเห็นมีหน่วยงานจำนวนมากเลยเข้ามา เข้ามามีส่วนร่วมมาตรวจสอบเหมือนกับกรณีสะพานถล่มที่ที่ลาดกระบัง
ค่ะ
นะครับเขาเข้าไปเยอะแยะสุดท้ายเงียบเราไม่ได้ยินคำตอบ
อืม
เหตุการณ์ครั้งนี้ เป็นข้อดีมากที่น่าสนใจมากคือมีคนเข้ามาเยอะมากเลยหลายหน่วยงานแม้กระทั่งล่าสุดเนี่ย ดี เอส ไอ ก็เข้ามานะครับพอมีข่าวบอกว่าบริษัทผู้รับเหมา ชาวจีนมีการขนเอกสารนะครับ
อืม
พวกเอกชนมีการทุจริตไหมมีเครือข่ายยังไงไหมไปโกงในโครงการอื่นๆหรือเปล่าทุจริตที่อื่นหรือเปล่าโอ้ ดี เอส ไอ เข้ามาตรวจสอบ
อืม
เราอยากเห็นว่าตรวจสอบแล้วได้ผลจริงๆ
ยังไงเออ
จะทำจะทำให้ประชาชนกลับมามีความเชื่อมั่นได้ครับ
ค่ะ
แต่ถ้าวูบมาแล้วก็วูบไปหลังจากกระแสข่าวหายไปแล้วอย่างนี้จะยิ่งซ้ำเติมทำให้ประชาชนเนี่ยเบื่อหน่ายกับปัญหาคอร์รัปชันในประเทศไทยครับความล้มเหลวของราชการไทยครับ
อืม ค่ะ